เราไม่ได้ตังค์เนี่ยก็คือปัญหาเราถูกปะแต่มึงเอาปัญหามึงมาพิมพ์ลงกลางกลุ่ม แล้วคนที่เขาไปสร้างลูกค้ามาเขาไปเหนื่อยมา เขาไม่ต้องมาพังเพราะมึงอ่ะ อันนี้มึงก็ไม่เข้าใจ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ผมด่ายับเลยนะ ถูกปะแต่เดี๋ยวนี้คือ ปล่อยเลยตามนั้นเลย ก็จะว่าปล่อย ให้มันไปเรียนรู้เองให้มันไปเจ็บเองให้มันเป็นไม่มียอดขายเองมันจะได้รู้ซึ้ง แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เลย พ่อมึงตายเลยถ้าเป็นสมัยก่อน เข้าใจปะไม่ยอมเลย เมื่อก่อนคือไม่ยอมเลย แต่เดี๋ยวนี้คืออ้าวมึงจะพิมพ์อะไรมึงก็พิมพ์ไป มึงจะไม่มาแชร์ก็แล้วแต่มึง มึงจะไม่มาไลค์ก็แล้วแต่มึงคือปล่อยเลยปล่อยเลย ใช่ปะ แล้วมาดูที่ยอดขายกันแล้วเป็นไงครับ ดิ่งไปเรื่อยๆ แย่ไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะเรื่องนี้เพราะว่าเลยคนไม่เข้าใจ เอาจะเก็ตปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วทุกคนเนี่ย ก็ไม่ได้มาเอาเป็นว่าทุกคนน่ะก็ไม่ได้ใช้ระบบ คือใช้ระบบแต่ก็ไม่ได้ช่วยระบบ พอจะเข้าใจไหมมาคือใช้กลุ่ม แต่ก็ถึงเวลาเนี่ย ก็ไม่ได้ มาช่วยกัน ไปทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ของตัวเอง แต่พอถึงวันไลฟ์ก็ไม่มา คำถามคือ คิดว่าลูกค้าหรือคนใหม่จะเดินไปซื้อเองเลยเหรอ แล้วไม่มาดูเหรอว่า มันจะมีคนที่มันคิดลบหรือคนที่มันไม่ดีหรือคนที่ มันขายไม่ได้เพราะตัวมัน มันจ้องที่จะมาพิมพ์อะไรลบๆหรือจ้องที่จะทำลายอยู่ที่นี่ คำถามคือ แล้วคุณไปสร้างลูกค้ามาทำไม ในเมื่อไม่อยู่ดูแล เคยคิดถึงเรื่องนี้หรือไม่ คำถามคือ ในความคิดของผมนะ ตอนที่ผมสร้างทีม ถ้า ในกลุ่มคนใหม่ตอนประมาณ1 ทุ่มยกตัวอย่าง เราไม่มา standby มึงจะทำธุรกิจทำไมวะ แล้วมึงจะไปสร้างลูกค้าทำไมวะ เข้าใจความหมายปะ คือไม่ต้องดึงเข้ากลุ่มก็ได้ถ้าคุณมีทักษะในการขายนู่นเนี่ยคุณก็ไปพูดเลยถ้าคุณถูกปะพูดเลย นะ ก็ได้เหมือนกันนะถ้าคุณคิดว่าขายได้อยู่แล้ว แต่การที่ นะทุกๆคนเนี่ย ไม่ได้ standby ตอนประมาณ1 ทุ่มแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่แล้วมันก็เกิดวัฒนธรรมที่มันไม่ดีมันก็คุณคือตัวอย่าง นะ โอเค เมื่อก่อนผมซีเรียสมากเลยนะซีเรียสมากในช่วงที่สร้างดอกฤทธิ์แรกๆนะเดี๋ยวนี้ก็ปล่อย ก็ลองดูสิว่ายอดขายเป็นไง หายหมดเลย เพราะว่ามันนะไม่ครบองค์ประกอบ นะ ถูกปะ1 ทุ่มยกตัวอย่าง1 ทุ่มไม่มา standby นะถ้าจะให้ผมแนะนำถ้าสมมติว่าถ้าคุณ1 ทุ่มคุณไม่มา standby ไม่ต้องทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ต้องทำเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่โตหรอก มันจะโตจากอะไร คุณลองคิดดูสิมันจะโตจากอะไร เคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหม นะไม่คอยมา สร้างบรรยากาศ ถูกปะ ไม่คอยมาจัดการคนที่คิดลบที่ขายไม่ได้ บางคนคนเก่าแม่งพิมพ์ลบซะเอง อันนี้ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แล้วมันจะขายได้ไหม เวลาจะถามอะไรเกี่ยวกับธุรกิจ คนเก่าก็ควรจะมาถามในห้องนี้แต่เสือกไปถามในห้องคนใหม่แล้วคนใหม่ก็ต้องมารับรู้อะไรอย่างเงี้ย ถูกปะประเด็นก็คือว่า คนที่ทำนั่นแหละแม่งไปทำให้มันยากเอง แต่อยากได้ตังค์นะอยากได้ยอดนะ แต่บางทีก็ทำลายในเวลาเดียวกัน พอจะเข้าใจไหม เพราะเราคิดว่า ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ดูก็ได้ไม่จดก็ได้ไม่ศึกษาก็ได้ไม่มาเรียนก็ได้บอสก็พูดเหมือนเดิม แล้วมันทำให้ ทุกคนที่เข้ามาก็ยึดแล้วก็ปฏิบัติเหมือนเรา โอเค แล้วมันก็ไม่ได้ผิด เลย สุดท้ายเป็นไงครับ คนที่เข้ามาฟังเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่ตื่นเต้นเขาก็ไม่ทำเขาก็ไม่รู้ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นคุณจะอยู่ที่นี่ ไปเพราะอะไรอยู่ไปเรื่อยๆเอาไหมอยู่แบบไม่มียอดขายอยู่กับไม่มียอดเอาไหมอยู่ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ดีไหม นะฟังไปเรื่อยๆ